ห้าสี่โอ๊ยสามสองสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีคัรับ
คร บเอ้าไม่ต้องครับ
นี่คือรายการ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันตกลงนะครับนี่คือ Grean TV นะครับผม
เกียน ทีทีวี
ดูดูมันคิดสัญลักษณ์
ไม่รู้
โอ้ยร้อน
ไอ้นี่ก็ โสดครับโสดครับ
นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมมีอยู่สองคน ไม่ผมไม่จะพูด คือทิ้งไปหมดแล้วอะ
ไม่มีอะไรกับเขากลับบ้าน
เขากลับบ้านเฉยไม่มีอะไร
ครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาตามติดชีวิตเด็กหอใน
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
ขอโทษครับ
โอ้เอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับนะ
เมื่อกี้จะให้ผู้ชมกินแอปเปิ้ลผมไม่ได้ตั้งใจครับนิดๆหน่อยๆนะ
ครับก็วันนี้นะครับก็จะอย่างที่บอกนะครับว่าจะ
เออ อยู่อยู่กันสองคน
มาตามติดชีวิตเด็กหอในนะครับว่า
ใช่
มื้อดึกเขากินอะไรกันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะ
และไม่ต้อง ไม่ ทุ่มทุ่มกว่าเองไม่ต้องสงสัยครับทำไมผมถอดเสื้อโหลำปางร้อนมากครับคุณผู้ชม
นะครับผู้สนับสนุนหลักครับ ยำยำรสซุกี้นะฮะ
ถ้าไม่มียำยำจะไม่มี Grean TV นะครับ
อิชิตันรสอะไรวะดั้งเดิมครับผม
เอาให้กูเอาให้กูเอาให้กู
ไข่ไก่สองฟอง ซี พี ครับผม
เอาให้กูเอาให้กูเอาให้กู
มึงจะเอาอะไร
นี่อยู่นี่อยู่นี่ และผู้สนับสนุนครับที่เขาไม่เคยทอดทิ้งรายการเรา ถ้าไม่มีเขาไม่มีเราในวันนี้ครับ นี่ครับคิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัลตาสิงครับ ต่อไปครับ
นะครับ ก็ไปพบกับช่วง
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
ไอ้เหี้ย
ลำไยยายอองครับ ชื่อแม่ผมเองครับลำไยยายอองลองไปชิมได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะฝากให้คุณโน้ตนะครับติดตามช่วงต่อไปในช่วงเซเวอร์เซฟเกียร์ครับผม
บาย ครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Grean TV ในช่วง Save World Save Grean ครับไม่ต้องสนใจครับ วันนี้พอดผมมาเต็มครับต้องชม costume ครับโอ้โหจัดชุดได้ดีมากชุดอะไรของมันไม่รู้ครับร้อนเลยเหงื่อโอ้โหณวันนี้ครับโลกเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ ผมก็มีวิธีที่จะประหยัด ไฟครับวันแรกเราต้องพูดถึงไฟถ้าไม่มีไฟโลกมนุษย์อยู่ไม่ได้จริงครับดูอย่างห้องผมครับเปิดสองดวงดูครับดูเปิดสองดวง มันไม่ใช่ครับอยู่กันสองคน เปิดดวงเดียวพอครับเชิญครับ ไปปิดไฟด้วยมึงอ่ะครับปิดไฟอยู่กันสองคนแสงสว่างแค่นี้พอครับ ถ้าเราไม่รักษาโลกและใครจะรักษาเราครับ รายการผม <laughs> ขอสวัสดีครับ
หลังจากที่มันเหี้ยมากเราก็จะหยิบหม้อนะครับผม
โอ้ยเหม็นแมงเม่า
หม้อแล้วครับแล้วไงต่อครับโอ้โห เฮ้ยเฮีย โอ้ยสักครู่ครับ
ที่หล่นหาย ไม่รับไม่รู้เรื่องราวรอบๆกายมือที่ยังทักทาย ปากก็ยังยิ้มแต่ใจสั่น
อ่า
นี่ใช่ไหม
เอ้าไฟไม่ออกโอ้
ใครตัวเราก็ดูกับเราจะเล็ก
เอ้าทำไมไฟไม่ออกวะ
เธอเพียงคนเดียว ชัดเจนกว่าโลกทั้งใบ
เนื่องจากท่านผู้ชมครับเนื่องจากปลั๊กหลวมนะครับเราก็ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อ่าครับผม แล้วก็ฝามาปิดครับ แล้วก็รอนะครับผม
เธอรู้บ้างไหม หนึ่งคนคนที่ไม่เคยต้องแคร์ใครกลับไม่ค่อยมั่นใจ ประมาทุกครั้งที่เราได้เจอกัน นี่ใช่ไหมเวลาที่เราไปหลงรักใครตัวเราก็ดูกับเราจะเล็กลงไปเห็นเธอเพียงคนเดียว ชัดเจนกว่าโลกทั้งใบ คงจะดีถ้าเธอมีใจที่พร้อมเมตตายอมมาเรามาผลัดกันตัวเล็กตัวใหญ่นะรักกันไป แล้วตัวเราคงจะเท่ากัน
ที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ถุย
บ้ากูเห็นมึงเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้
นะครับผม ก็นะครับเราก็ทำการมนุษย์ก่อนนะครับ
คน
ขอบคุณที่แก้ให้
เป็นนะ
นะครับผมอ่านี่ครับเราก็จะได้มาม่าที่แสนหอมหวานนะครับผมไม่หวานนะครับเพราะรสสุกี้เนาะ
หวานครับถ้าคุณใส่น้ำตาลลงไป
งั้นก็อย่าใส่สิครับมาม่าเออ ไม่เล่นละ
เป็นไรบ้า
นะครับท่านผู้ชมครับก็ที่จบไปนะครับก็เป็นวิธีการต้มมาม่าของ Grean TV นะครับฉบับ Grean TV นะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ เอาไว้ลอกเลียนแบบได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะก็วิธีใครวิธีมันครับบางคนอาจจะทำได้ดีกว่านี้อาจจะมีใส่ผักใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะก็เป็นชีวิตเด็กหอของทีมงาน Grean TV นะครับเนาะแล้ว
ครับ และโอกาสนี้ครับ คุณ ต้องรักษา โลกนี้ไว้นะครับเพื่อลูกหลาน
มึงจะบอกอะไรทั้งหลายคน
ของ คุณเอง และสุดท้ายนี้ ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้
กูว่าเวียนหัว
พรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขา
รู้เรื่องครับสวัสดีครับ
ปาปาดาปาดาปา ปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปา